เอาละ
มึงโดนประจำ
เป็นน้องสาวก็ดี กูบอกแล้วนะ ทหารของกูห้ามมีเมียแต่ถ้าเป็นน้องสาวกูจะรับเอาไว้ ยศของมึงกูจะแต่งตั้งให้เป็นถึงแม่ทัพ
พะยะค่ะขอพระทัยพะยะ
แต่ว่าน้องสาวมึงน่ะก้มหน้าก้มตาแล้วจะคุยกับกูรู้เรื่องได้ยังไงสั่งให้น้องมึงเงยหน้ามาสิวะ
เงยหน้าได้เลยเงยแล้วรีบก้มเลยนะ
หม่อมฉันนันทพรถอยบังคมด้วยไหมคะ
สวยไม่มีสอง ยิ่งมองยิ่งสวย บุญใดไหนช่วย ร้อยช่าง
อะไรเนี่ย
สวยอย่างนี้
ก้มหน้าไว้
ดีจริงนาง อยากชวนเธอมานั่ง ตรงนี้ สวยจริงนา มา กันจากไหน ถ้าหากพระได้ คงดี
เอาแล้วครับ
น้องสาวมึงอย่างนั้นเหรอวะ
พะยะค่ะ
สวยถูกใจกูนี่คู่มั่นกูกูยกให้มึงส่วนน้องสาวมึงกูขอ
เริ่มตกเป็นข่าวอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพเฮ้ย
นันทพร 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 นันทพร